ไม่กินแล้ว แก น้ำ ฝนตก
ฉันจะกินน้ำพริกกะปิมา สั่งเบียร์
กินเลย แกแม่ฉันไม่มาแล้ว
ไม่ใช่อะไร
นึกว่าวันนี้เป็นวันอังคาร
แม่แก ไม่ว่างไง
ไฟช็อตฉันตายไหมนะ ฉันอยากไปนอนแล้วอะ
ฉันอยากเจอแม่แกมากเลย
เค้กเต็มเลย
ไม่อยากเจอแม่แก
เอ้า กินนมยังเจาะไม่เข้าเลยอ่ะ <laughs> แรงมาก แกไม่กินแล้วฟุกฉันไม่กินข้าวแล้ว
ไอ้เต้ยมันไปไหนอ่ะ
มันก็ไปอาบน้ำอาบท่าดิ
มันอาบน้ำได้ไงมันยังไม่ได้ซ้อมเลย
แม่ไม่ว่างมั้ง ฮึบ แม่ไม่ว่างเอ้าของใคร โอ้ยตาย
แกก็ปีของแกอร่อยมาก อะไรอ่ะ
ฉันไม่กินแล้ว แก ฉันไม่กินแล้ว ฉัน ฉันเอากระเป๋าไปเก็บในห้องนอนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา ฮึบ ทุกคนไปไหนหมดอ่ะ อ้าว อ่ะ
แตงโม
ฮะ
แม่มา
ไหนอ่ะ
แกไม่ได้ยินเพลงเหรอ
แม่ไม่มา แม่ฝากจดหมายมา
ทำไมอ่ะ
แม่มาไม่ได้
แม่บอกว่าอะไร
แม่มีธุระ
อืม
แม่มาไม่ได้
เขามาวางไว้ให้เหรอ
อืมฉันเอากระเป๋ามาเก็บข้างในห้องนอนไงแบบเห็นก็เลยแบบเออแม่มาไม่ได้
ฉันคิดว่าแม่แกมา
เออมันไม่ใช่แล้ว
ฉันร้องตะโกนลั่นบ้านเลยแกได้ยินปะ
นี่นี่ ฉันไม่ทราบแบบว่า แบบคิดไม่ฉันก็ไม่คิดว่าแบบฉันจะอยู่ถึงวิกนี้อ่ะ ฉันอยากอยู่ว่าแบบอยากให้แม่มาหา ที่บ้าน แม่ได้ภูมิใจอะไรเงี้ยเออแม่แม่ฉันมาไม่ได้
เดี๋ยวฉันเป็นแม่ให้แกก็ได้
ไม่เอา
แกว่าฉันสิ
แม่มาไม่ได้ แม่เขียนจดหมายมา
แม่ส่งจดหมายมา
แม่บอกว่าฝากให้แตงโมแม่ให้ น้องยังอยู่ในบ้าน
แม่ไปไหน
แม่ทำธุระแม่มาไม่ได้
เออไม่มีธุรกิจงั้นแหละเป็นไรหรอก
อืมแบบฉันว่าฉันก็แบบจะรอวันเนี้ย
เออ
อยากเจอแม่
เอ อ เดี๋ยวได้เจอมันนั่นแหละ วันคอนเสิร์ตเดี๋ยวก็ได้เจอ
บอกว่าฉันอุตส่าห์รอแม่ตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
เออแม่มีธุระไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้เจอ อืม ไม่ได้แม่ไม่ได้ไปไหนสักหน่อยเราก็อยู่นี่ของเราใช่ป่ะ
เออฉันอยากเจอแม่เฉยๆอ่ะ
นั่น โอเค อืมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรหรอกนะ นี่นี่เห็นไหม แม่ก็ยังส่งจดหมายมาหาอยู่เลย
เออแต่อุตส่าห์รอแม่อ่ะ
อืม อ แกืม
เดี๋ยวฉันให้แกเล่นตุ๊กตาบาง
พูดเด็กๆนะ เออนะแม่ไม่นั้นหรอกเห็นไหม ขนาดแม่ไม่มาแม่ก็ส่งจดหมายหาเลยเนาะดูดิ
ฝากไว้ล่วงหน้าด้วยนะ
ใช่ ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ
อืม
แม่ให้ที่อยู่ปะ
อืมแม่ยังมีโควต้าได้เจออยู่นะ
เออแม่มีคน
เออแม่อาจจะมีโควต้าได้เจออยู่นะอาจจะได้เจอบนคอนเสิร์ตก็ได้เซอร์ไพรส์บนเวทีก็ได้ใครจะไปรู้เรา
ไม่หรอก
ใช่ปะ
ฉันเข้าเอากระเป๋ามาเก็บในห้องอ่ะก็ตกใจอย่างเงี้ยฉันพอฉันเห็นจดหมายฉันก็รู้ว่าแบบ
จดหมายอยู่ตรงไหน
วันนี้รู้แล้วแม่มาไม่ได้
อืม ไม่ได้หรอก อืม
ก็รู้สึกแบบ
โอ้พอตอนเพลงขึ้นฉันแบบ วิ่งตามหาแกทั้งบ้านอ่ะ
เอานะ
ฉันกลัวแม่เจอเจอแม่ไม่ทัน
ฉันว่าสารรังเกียจอ่ะฉันแบบ ฉันมีอะไรอยากบอกแม่เยอะแยะเลยอ่ะ
เออเก็บไว้ไม่เก็บไว้นะเออไม่ได้บอกไง ไม่ได้หรอกดูไม่ต้องร้อง อืม เนาะเอานี่ <laughs> ให้น้ำเขาอย่าไปให้น้ำเขาไหมล่ะ ให้มาปลอบเขามันให้น้ำเขา เออ น่ะ ไม่หรอกคิดมาก ถ้าเป็นเขาเขาก็ไม่อยากให้แม่มาตอนเนี้ยฝนตกหนัก อืม ใช่ปะ เหมือนแตงโมพูดนั่นแหละอันตรายด้วยแม่มาคนเดียว
ฉันไม่ได้เห็นแม่ตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
ฉันแค่อยากถามเฉยๆว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
อืม
ฉันไม่ได้ทำงานตั้งเดือนกว่าแล้วไงฉันกลัวแม่ไม่มีตังค์
นะ เป็นไรหรอก
ฉันก็อดเจอแม่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เจอเชื่อเขานี่ ถามฟุกนี่เดี๋ยวก็ได้เจอเชื่อเขาไหมอืม เดี๋ยวก็ได้เจอ
ขนาด
อืม
เชื่อเขา
ฟุกว่าแกสามนาทีแกยังได้เจอแม่อ่ะ
แก
ฉันมีเวลาสิบห้านาทีฉันยังไม่ได้เจอแม่เลยอ่ะ
เอานะเดี๋ยวก็ได้เจอเองนะ
อะไร
อ้าว อ้าว อ้าวแม่ไม่ได้อยู่เหรอ
ไม่อยู่แม่มาไม่ได้
ให้กันหมายมา
แม่มีธุระแม่มาไม่ได้
ไม่มีธุระ
อ๋อ นึกว่าแม่มาแล้วแม่อยากให้มา
อาบน้ำให้ก่อน ก็เหม็น ดูแลกันดีๆ
เฮ้ยแม่ตกตกตก
ของฉันด้วยปะไม่ใช่
ของฉันอ่ะ
แล้วเอามาใส่หลังเขาทำไมอ่ะ
แกแหละไปเกี่ยวของ
เอาล่ะ นี่ค่ะขอโทษ
อ่านดิ
อ่านแล้ว
ฉันก็ว่าเขาเอาพวงมาลัยไปไหน
นะไม่เป็นไร เดี๋ยวลมๆ
ไหนๆก็ได้พวงมาลัยมาแล้วอ่ะ แกกินให้หมดนะ กินให้อิ่ม
แม่เอาของมาให้ด้วยเหรอ
กินพวงมาลัยนี่
แม่มาไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรกินก็กินพวงมาลัยไปก่อน แก แม่ฉันไงแม่แก แกได้กอดแม่ฉันแล้ว
แบบฉันไม่แบบรอแม่แต่เช้าเลยอ่ะดีใจว่าแบบวันนี้แม่มา ฉันยังบอกกับแนนเลยว่าแบบ ฉันแบบ ฉันไม่รู้ว่าแบบฉันจะแบบอยู่อยู่ที่นี่อีกนานไหมอะไรเงี้ย